สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดี
วันนี้นะคะเด็กจิ๋วกับโมโมกับโมจิกับแคมูนะคะจะมารีวิวแต่แต่นี่ค่ะ
อะไรคะ
เป็นรถเข็นไอติมเพื่อบำรุงขาโมจินะคะ
รถเข็นขนมหวานค่ะ แม่เห็นมีเค้กมีอะไร
ใช่ค่ะ คัพเค้กด้วยด้วย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกเลยนะบำรุงขาโมจิเหรอ
เขาบอกว่าเขาจะเล่นอันเนี้ยแล้วขายขนมให้โมจิ โมจิมาซื้อกินจะได้บำรุงขาที่หักค่ะ
ใช่
หา
คือเขาจะมีบอกนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้
มีรถเข็นแล้วก็มีเค้ก
เอาเป็นแบบว่าเด็กจิ๋วเก่งเด็กจิ๋วทำอาหารเองดีกว่าไหมคะ
อ่ะได้แกะเลยค่ะ มีกรรไกรไหมคะ วันนี้คุณแม่อุ้มจิอยู่จะไม่ชูเอาไม่ต้องใช้กรรไกรเลยค่ะ เปิดได้ทางนี้เลยค่ะ
จากเว็บจีนไงคะ
อ่าโอเค
พอเดาว่าจากเว็บจีนเพราะ
พอจากสภาพกล่องนะคะอ้าว
อ่ะปล่อยโมมาทำไมคะเด็กจิ๋ว
โมคะ เป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยค่ะจะเป็นอ่ะพี่ขออนุญาตนั่งบนนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะคะเพื่อความถนัดค่ะ
อ่าแม่ช่วยจับค่ะ
เดี๋ยว
อืมออกไหมคะ
ดึงไม่ออกค่ะ
อ่าเดี๋ยวไม่ออกคุณแม่จะช่วยค่ะอ่ะจินั่งก่อนลูก
จีจีและเปลี่ยนชื่อโมจิใหม่เป็นจีจีกันค่ะ
ทำไมอะคะลูก
นี่เป็นอะไรไม่รู้
จีจีอย่าปีนนะคะ เดี๋ยวจีจีตกอีกรอบนึง แม่หวาดเสียวค่ะ แล้วเอาโม่ไปเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวไม่ได้ค่ะ อ่า น้องพิมพ์ระวังนั่งทับจินะคะ อ่าดูค่ะ มีอะไรบ้างน้องพิมพ์บอกเลยค่ะ
นี่นะคะก็ ถ้าที่เด็กจิ๋วดูในรูปนะคะก็จะมี เค้กคัพเค้กคุกกี้ที่วางอยู่บนชามอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เค้ก คือเค้กก็ติดสติกเกอร์ แล้วก็เอาอะไรประดับประดับแบบนี้ เราจะทำเค้กก่อนหรือทำรถก่อนดีคะ ทำรถก่อนดีไหม ทำรถเสร็จแล้วเอารถวางข้างๆแล้วค่อยแกะนะคะอ่ะช่วยกันทำรถก่อน
อ๋อ อ๋อ เชมูนค่ะเชมูนช่วยเด็กจิ๋วหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ คนละเสาเลยค่ะลูก อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ โม โมจิเสา แม่เสาพิมพ์เสานะคะ
โอเคค่ะ
จึ๊บ เข้ายัง อ่ะ อ่ะ พี่พิมพ์เป็นตัว
ชื่อว่าเสาหมาหมา ชื่อว่าเสา
พี่พิมพ์เป็นตัวแทนโมจิใส่ หมุนร่องให้ตรงค่ะลูก มันไม่ตรงเห็นไหมนี่
นั่นค่ะเด็กจิ๋วขอดูก่อน
มองเห็นไหม อ่า โอเคอ่ะ
เออ
เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ใส่เอ๊ะ
ประกบเลย
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะอย่างนี้
โอ้ตายแล้วโทษค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ งงค่ะ งง
งงงงค่ะมีการงงนิดนึงนิด
อืมอย่างนี้ค่ะ อ๋อใช่เหรอคะป้าป๊า
โอ้
ใช่สิคะ
ใช่สิคะอันนี้นะคะก็ต้องเอาล้อเสียบลงไปตามร่องเหมือนเช่นเคยค่ะ
อ๋อ
เช่นเดิม
อ๋อ ล้อเสียบตามร่อง
โอ้ย
และอันนี้อะค่ะ
ยอ
ไม่ใช่ค่ะโมอันนั้นเป็นอันข้างค่ะ
อ๋อไม่ใช่ ขอโทษ
อันหน้าเป็นล้อคู่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้อ่า
อื ม
อ่า อ่า อันนี้ใส่ล้อ ใส่ยังไงอะคะ
แค่กดลงไปกึ๊กก็เข้าเลยค่ะ
อ๋อใส่แล้วก็เอา
ต้องกดลงไปแน่นๆค่ะ
เอาฝา นี่ล้อแม็กค่ะ เอาล้อแม็กใส่ ถูกไหมคะ
แล้วแม่คืออะไรอะ
ล้อแม็กคืออะไรคะป้าป๊าตอบลูกสิ
ไม่ใช่ล้อแม่กับฝาครอบล้อค่ะ
เอาเหรอ แม่เรียกล้อแม็ก นี่ข้างนี้ค่ะลูก
ส่วนเกินค่ะ
เอามีโรงงานทำเกินด้วยนะคะ
ไม่ใช้
หนึ่งชิ้น เสร็จแล้วก็ อ๋อ ไอที่ฝาปิดเมื่อกี้ไปไหนคะ นี่มันมีรูตรงนี้ป๊าป๊าตรงนี้ค่ะ
ที่บอกโรงงานทำเกินเหรอคะ
อ่าไม่ไม่ได้เกินเขาไว้ปิดตรงนี้ค่ะ
เอาเอาเอา
อ่ะ
กลายเป็นเด็กอีกแล้ว
อ่ะอ่ะใส่ ที่เข็นค่ะลูก ระวังเดี๋ยวมันหัก เข้าไหมคะ อ่ะโอเคได้แล้วค่ะ อ่ะตอนนี้ก็เอาอุปกรณ์มาทำเลยค่ะเค้กอ่ะนี่ มีคัพเค้ก มีกาน้ำชา มีถ้วยน้ำชา เดี๋ยวแม่เรียงไว้ให้ค่ะ
นี่ใช้ปากเทียนหรือเปล่าคะ Happy birthday to
สองอัน มีจาน
you
อันนี้เป็นคุกกี้ต่างๆนี่คัพเค้ก อ่า อันนี้มีเชอร์รี่นะคะ และอันนี้เป็นฝากาน้ำชา
อันนี้คงเป็นเชอร์รี่
ค่ะ ป๊าป๊าคะ
ฮะ
คือว่า ฝามันไม่พอดีกันค่ะ
มันไม่เป็นอย่างอื่นมั้งคะ
มันใช่ของมันไหมคะ คือว่ามันปิดยังไงก็ปิดไม่ได้อะค่ะ อ่ะปิดอย่างนี้แล้วกันนะคะ อ่ะเอามีอะไรอีกบ้างคะ อ่ะอันนี้ไม่แกะคะ
โอเคมันแกะเลยค่ะอุ้ยมีดมันก็คมๆนิดนึง
ไม่คมหรอกค่ะ มันเป็นพลาสติกค่ะ
ล้อเล่นมันเป็นของเด็กค่ะ
อืม มีสติกเกอร์ด้วยลูก นี่ค่ะ มีด
ว้าว
สติกเกอร์มาทำอะไรอะคะ ติดลายใช่ไหมคะ นี่เค้กค่ะ เค้ก อ๋อ นี่เป็นรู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 เพื่อเสียบเหล่านี้มันคุณใช่ไหมคะ อ่ะ
คงใช่เลยมั้งคะ
อ่า โอเค อุ้ยน่าหนุกมากเลยค่ะ อ๋อ มันใช้แควกๆติดอย่างงี้ป๊าป๊า นี่ค่ะ อ่ะ อ่ะน้องพิมพ์เอาไปติดกันค่ะ
ใช่เลย
เสร็จแล้วอันนี้มันติดยังไงคะเนี่ย อืม
Happy birthday to you, Happy birthday to you,
ทำไมมันมีรูด้วยอะคะ เพื่อจุดประสงค์อะไรคะ
Happy birthday to
แควกๆไงคะเป็นที่แควกๆค่ะ
อ๋อ
ต้องแกะเค้กมาทีละชิ้นก่อนค่ะ ตากล้องฉลาดไหมคะ
เก่งมากค่ะจากกล้อง
จีจี้จีจี้คะ
อย่างนี้เหรอคะ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นไส้ของเค้กนั่นเอง เป็นไส้ผลไม้ อ้าวตายคุณแม่ติดเบี้ยวค่ะ ว้าย
ไหนจิ๋วโชว์ฝีมือสิคะ
อันนี้นะคะ
นี่จิ๋วเขามือโปรด้านติดสติกเกอร์ค่ะมูล
อันอ๋อนี่คือมือโปรด้านติดสติกเกอร์เลยค่ะ
เหรอคะ นี่ไงได้แล้วค่ะ นี่ไง ก็จะเป็นเค้กแบบนี้ค่ะ
เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วติดไม่เคยเบี้ยวเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวประกวดค่ะใครสวยกันนะคะ
ได้ค่ะ
ประกวดทำเค้กคนละสามชิ้นใครสวยกับกันคนนั้นชนะ
ได้ค่ะ
ในจิ๋วดูฝีมือการติดสติกเกอร์สิคะ
อุ๊ยตายแล้วค่ะ ของคุณแม่เกินมานิดนึง
ดูของเดียวจิ๋วสิคะ
<laughs> ไหนคะ อุ๊ยเป๊ะ อุ๊ย คุณลูกคะ นี่มันอะไรคะเนี่ย
ไหน
เกินมาสุดฤทธิ์ค่ะ
ไหน
นี่
เดี๋ยวเด็กจิ๋วขอแก้ตัวค่ะเด็กจิ๋วอาจจะมือโปรเกินไปนิดนึง
อ๋อโปรเกินไป มีอย่างนี้ด้วยนะคะ โปรเกินไป เอ้ยของคุณแม่น่ารัก นี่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 
ต้องติดสติกเกอร์เทียนก่อนค่ะ
อ้าวเหรอคะอ่ะอ่ะแม่เอาสีแดงแล้วกันนะคะ ที่คุณแม่ติดเทียนแล้วค่ะ
ไหนอะติดสติ๊กเกอร์เทียนนะครับ
ติดแล้วค่ะคือมันเป็นสีใสๆสีแดง
เอาจริงเหรอฮะ
แล้วเทียนเดิมมันเป็นสีแดงอยู่แล้วมันเลยดูไม่ออกค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะลองติดสีเขียวดูนะคะนี่ไงมันเป็นสติกเกอร์ใสๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาติดกับเทียนอันนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะขอขอช่วยคุณลูกนิดนึงค่ะ ช่วยไหมคะอ๋อไม่ต้องช่วยโอเคคราวนี้รอดค่ะ
ติดเทียนค่ะเด็กจิ๋วรอที่ไหนคะ
ทำไงดีคะ
อุตส่าห์ติดซะสวย
อูกูจะบอกว่าติดเป๊ะมากปรากฏว่าเธอติดผิดด้านอุ้ยตั้งใจไปนิดนึง <laughs> ทำผิดด้านเลย อ่านี่อันนี้จะเห็นได้ชัดนิดนึงค่ะป๊าป๊าเพราะว่ามันเป็นสีเขียว เห็นไหมคะ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเด็กจิ๋วจะประดับเองค่ะ ใช่
โอ้ยแค่มูลเช็คเครื่องของเด็กจิ๋วหมดเลยอะ
อ่า
เครื่องมีพอไหมคะ
โอ้จริงด้วยค่ะคุณแม่ใส่เสียบแหลกเลยค่ะ
ดูมันเหลือน้อยๆ
คุณแม่เอาทุกเอาทุกรูเลยค่ะคุณแม่ต้อง
ต้องผัดกันเรื่องค่ะแคมูลต้องเอามาไว้ก่อนค่ะถอดไม้ไว้ก่อนผัดกันเรื่องค่ะ
อ่าได้ได้ได้โอเคค่ะอ่ะอันนี้คือของประดับกองกลางนะคะเดี๋ยวเราจะ ผัดกันเลือกคนละหนึ่งชิ้นมาประดับค่ะอ่ะเป่ายิงชุบยิงชุบ <laughs> แม่ออกคอนตลอดกาลเนี่ยค่ะ อ่ะ เลือกอะไรคะอะไรคะ
จิ๋วได้เลยคะ
Happy
เด็กจิ๋วได้
โอ้โหมาสำคัญมาก
Birthday คุณแม่เอาเชอรี่ค่ะ
อ่าเด็กจิ๋วเอากระต่ายน้อยค่ะ
คุณแม่เอาสตรอเบอรี่ค่ะมีอยู่อันเดียวด้วย
เด็กจิ๋วขอเอากระต่ายน้อย
กระต่ายน้อยอีกแล้วเหรองั้นคุณแม่ต้องเอากระต่ายน้อยอันหนึ่งบ้างละค่ะ
เด็กจิ๋วขอเทียนสีฟ้าค่ะ
คุณแม่เอาเทียนสีส้มค่ะ
เด็กจิ๋วเอาเชอรี่ค่ะ
คุณแม่เอากีวีค่ะ
เด็กจิ๋วเอานี่
อ่ะอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไม่มีใครเลือกเพราะว่ามันมีครบมันมีครบเราก็เอาเป็นคนละสามเป็นอันเสร็จอ่าประดับได้เลย
ทำไมไม่มีใครเลือกเนี้ยคะแคมูล อืม
เย้
ค่ะ
ค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
โหเด็กจิ๋วที่เทียนครบมาแคมูล
ไม่เป็นไรตรงกลางเราเป็นกระต่ายค่ะ
Happy birthday to
ฮะเดี๋ยวแคมูลจะเป่ากระต่ายเหรอครับ
you.
ฮะ <laughs> ไม่กระเป๋านี่ <laughs> ปรปรานี่ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหม นี่ค่ะสวยไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ สวยไหม สวยไหมคะ
ดูของเด็กจิ๋วสิคะ หามาเทียบกันสิคะ
ใครสวยกว่ากันคะ
แทบกันเลยค่ะแทบกันเลยกระดกนิดนึงค่ะ อืม
โอ้ของเขามีแบบ balance ด้วยนะคะ
เด็กจิ๋วชนะค่ะเพราะมีเทียนครบค่ะ
อ๋อ มันคุณแม่เอามาตั้งตรงนี้ได้ไหมคะ <laughs> อย่าเล่นค่ะ
<laughs>